สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะมารีวิวเบ็ด Fireworks Rod นะคะ ซึ่งเบ็ดตัวเนี้ยเราจะได้มาจากการทำภารกิจกับด็อกเตอร์คนนี้นะ โดยที่เขาจะให้เราไปตกสาหร่ายทั้งหมด 4 สาหร่าย แต่เราตก 3 สาหร่ายแล้วมามอบให้เขาเราก็จะได้เบ็ดแล้วค่ะ รายละเอียดเบ็ดนะคะ เบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ด Fireworks Rod นะ ซึ่งความร่อเร็วจะให้มา 35% โชคให้มา 45% แล้วแท่งควบคุมให้มา 0.15 ในส่วนของความยืดหยุ่นนะคะ เขาจะให้มา 15% เนอะแล้วรับน้ำหนักได้มากสุด 25,000 กิโลนะคะ เบ็ดตัวเนี้ยก็จะมี buff ปลาเหมือนกันครับ ก็จะติด trap Firework นะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการติดนะคะจะได้มา 15%คือมันน้อยเนอะแล้วก็ราคาขายนะคะปลาที่ติดผุเนอะจะขายได้อยู่ที่ 3.5 เท่านะคะ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งเบ็ดตัวเนี้ยก็สามารถตกแบบว่าปลาวาฬเนอะตกวาฬได้เนอะซึ่งจะลบ 20%เลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เรามีฉลามวาฬใช่ไหมมันจะลบ 30 ใช่ไหม ถ้าพี่จำไม่ผิด เราจะเหลือแค่ลบ 10 เองเมื่อใช้เบ็ดนี้นะคะ แล้วก็โอกาสในการติดวาฬเพิ่มขึ้นนะคะ จะอยู่ที่ 0.2 นะ ก็โอกาสที่จะแบบว่าติดปลาเพิ่มขึ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเนอะเบ็ดตัวเนี้ย พี่ไป Enchant Hasty มาเนอะแล้วก็ลองตกงูลึกโบราณให้ดูนะคะ เท่าที่พี่จำไม่ผิดเนอะพี่ใส่เหยื่อลบความยืดหยุ่นไป 3 เนอะเท่ากับเบ็ดพี่อะเหลือยืดหยุ่นแค่ 12 เอง ก็จะต่ำกว่าค่าปกตินะคะ เวลาตกงูลึกก็อาจจะแบบว่าดึงยากนิดหนึ่ง อาจจะดิ้นแบบนี้เลยค่ะทุกคน แต่เนื่องจากแถบเขาก็ให้มาใหญ่เหมือนกันค่ะ ให้มา 15 เนอะก็คือใหญ่พอตัวนะคะ ก็ตกถามว่าตกได้ไหมตกได้ แต่ถ้าอยากตกง่ายๆ ก็ต้องใส่เหยื่อที่มันช่วยยืดหยุ่นนะคะทุกคน มันก็จะดีกว่านี้เนอะเบ็ดก็จะประมาณนี้เนอะถามว่าดีไหมพี่ว่ามันก็ดีนะเบ็ดเนี้ยคือมันค่า status มันก็แบบว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นรายละเอียดของเบ็ดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการติดปลาก็อย่างที่พี่บอกเนอะปลาพุอะฝ่าเราจะติดมาได้ก็ 15%ก็ถือว่ายากพอสมควร ราคาขายก็ให้มา 3.5 เท่าเนอะก็ถือว่าดีระดับหนึ่งค่ะทุกคน แต่ก็ถ้าใครไม่มีก็เอาไปฟาร์มได้ แต่ถ้ามีเบ็ดที่ดีกว่าก็ไม่ต้องค่ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องใช้ฟาร์ม แต่พี่ชอบไม่ใช่ชอบดิ พี่ชอบมากเลยนะทุกคน เวลาปลาติด trap พลุอะแล้วมันอลังการงานสร้างมากสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ